Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me, they gasping.
ครับอย่างที่เห็นในต้นคลิปนะครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง อยู่ในย่านรังสิตคลองสองนะครับ พอดีผมไปเห็นใน เฟซบุ๊ก เห็นมีคนถ่ายรูปโพสต์ที่ร้านนี้ครับ ผมก็เลยไป search หาว่าร้านนี้มันอยู่ที่ไหน พอ search หาแล้วโอ้อยู่คลองสอง อยู่ใกล้กับที่ผมอยู่เลยนะครับ ผมก็เลยจะไปลองชิมก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ดูว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Sanha on Tour นะครับ สำหรับคนอื่นแล้วนะครับ การไปเที่ยว อาจจะเป็นการออกไปเที่ยวทะเลเที่ยวป่าขึ้นภูเขานะครับ แต่ของผมแค่ออกที่พักจากที่พักนะครับ นั่นคือหมายถึงเที่ยวของผมแล้วครับ เพราะส่วนใหญ่ผมก็ไม่มีเวลาออกไปเที่ยวในไกลๆนะครับ ก็ได้เที่ยวในละแวกแถวที่ผมอยู่นี่แหละครับ เนื่องจากวันนี้วันที่ผมถ่ายนะครับ ผมไม่รู้ว่าไมค์มันไม่ดัง พอดีตอนที่ผมไปลองเทสอะ ไมค์มันยังดังปกตินะครับ แต่วันนี้ที่ถ่ายมันไม่ดัง วันนี้ก็จะขอแบบอัดเสียงแทนแล้วกันนะครับในระหว่างที่ผมกำลังเดินทางไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมก็ได้เจอเหตุการณ์ที่น่าตกใจเลยนะครับนี่ไงล่ะครับ โอ้โห ผมนี่ตกใจเลยเห็นรถหงายท้อง แต่ที่ผมมองไปเหมือนกับน่าจะปลอดภัยนะครับ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของรถ แต่ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยแหละครับ ตอนนั้นตอนที่ขับอยู่ก็คิดว่าขอให้เขาปลอดภัยนะครับ นี่แหละครับ การใช้ชีวิตบนถนนไม่ว่าจะเป็นสองล้อ สี่ล้อ หกล้อ สิบล้อ ถ้าเกิดเราประมาทนะครับ ก็ทำให้เรามีเหตุถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกันนะครับ ถึงไม่แก่ชีวิตก็อาจทำให้เราพิการได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ ขอฝากทุกคนนะครับ เวลาขับขี่ควรมีสติในการขับขี่นะครับ ใช้ความเร็วที่แบบไม่เร็วเกินมากนะครับ ขอให้ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ของคนที่ชอบการเดินทางนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านสวน ซอยวัดทับทิมแดงนะครับ ใครที่สนใจจะไปร้านนี้นะครับ ก็สามารถปักหมุดใน จี พี เอส นะครับ ตามวัดที่ผมบอก ตามชื่อร้านนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ไปกันเลยครับผม
You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion, beyond you like lotion. I'm honest and broken, I flow like the ocean. I feel you were chosen to fix me, I'm broken, my heart that you stolen. Hey, stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you leave, chemistry feels like it's destiny. I just want you laying next to me, and I really don't want you to ever leave.
ตอนนี้ผมก็มาถึงที่หน้าร้านแล้วนะครับ นี่ครับจะมองเห็นได้เลยนะครับว่ารถจอดเยอะมากเลยนะครับ นี่รถที่จอดนี่คือมากินที่ร้านนี้เลยนะครับ คนเยอะมาก ตอนนี้ผมก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะกินหรือไม่กินดีร้านนี้เพราะมาถึงคนเยอะมาก ไม่รู้ว่าโต๊ะจะว่างหรือเปล่านะครับ ก็เลย ก็เลยตัดสินใจแล้วว่าจะกินดูเห็นคนเยอะมันคงน่าอร่อย เลยจะลองกินดู แต่ดูจากท่าทางแล้ว ผมน่าจะได้รอคิวครับ แล้วก็เป็นไปตามคาดเลยนะครับ มีคนนั่งรออยู่หน้าร้าน ต้องไปนั่งรอคิวครับผม เดี๋ยวผมไปนั่งรอคิวก่อนนะครับ
That's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning.
หลังจากที่ผมนั่งรอสักพักนะครับ ผมก็ได้โต๊ะนั่งแล้วนะครับ ตอนที่ผมเข้ามาจะมีโต๊ะว่างอยู่สองโต๊ะนะครับ แต่ผมเลือกเป็นโต๊ะนี้นะครับ ก็มันอยู่ติดกับน้ำนะครับ ผมก็เลยเลือกโต๊ะนี้ แล้วก็ได้สั่งน้ำไป อันนี้เป็นน้ำเก๊กฮวยนะครับ แล้วผมก็สั่งอีกแก้วหนึ่งเป็นน้ำชาเขียวนมนะครับ กำลังรออยู่
ได้มาแล้วครับชาเขียว ลองชิมรสชาติกันโอเคครับ หอมหวานมันอันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะครับ อืม
ระหว่างที่รอก๋วยเตี๋ยวมาส่งนะครับ ก็มานั่งดูปลาดูบรรยากาศร้านเพลินๆไปก่อนนะครับ วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นวันอาทิตย์ ฝั่งตรงข้ามนู้นก็จะเป็นที่นั่งอีกด้วยนะครับ ก็มีพื้นที่นั่งฝั่งนู้นด้วยนะครับ ก็มีจุดถ่ายรูปเช็คอินด้วยนะครับ ฝั่งนู้นเดี๋ยวจะพาไปดูครับ ครับได้มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ได้เยอะมากเลยนะครับ ชามใหญ่เลยครับ ก็ผมนี่ไม่ต้องปรุงอะไรครับ ผมว่ามันอร่อยแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ย ผมชอบรสชาตินี้เลยนะครับ ก็มาถึงแล้วกินเลยครับ หิว ไม่ใช่หรอกครับ หิวนั่งรอนาน ออกมาก็จะเที่ยงแล้วครับ มารอกินก็เกือบบ่ายโมงก็กว่าจะได้กินนะครับบรรยากาศร้านก็ค่อนข้างดีนะครับ ไม่โอกาสอากาศไม่ร้อนนะครับ เพราะทางร้านเขาก็มีพัดลมเปิดให้เป็นจุดๆไปนะครับ ก็ตามโต๊ะที่นั่งก็มีพัดลมเปิดให้นะครับ ก็อากาศก็ระบายถ่ายเทได้ดีนะครับ บรรยากาศร้านก็ดีนะครับ ก็เสียงก็ไม่เสียงคนก็ไม่ดังเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดถ่ายเช็คอินนะครับ นี่แหละครับ ผมเห็นคนถ่ายรูปตรงนี้แหละ ก๋วยเตี๋ยวบ้านสวน ผมก็เลยเสิร์ชหาใน Facebook เพื่อที่จะมาดูร้านนี้เนี่ยนะครับ พอมาแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับ รสชาติอาหารก็อร่อยเลยนะครับ ชอบครับชอบ ใครสนใจจะมากินร้านนี้ก็ปักหมุดมาได้เลยนะครับ ที่ร้านนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ ก็คอมเมนต์อะไรเข้ามาทักทายกันเลยนะครับ มีอะไรจะสอบถามเข้ามาผ่านทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove.